เจ้าหน้าที่จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่านครสวรรค์ สถานีควบคุมไฟป่าห้วยขาแข้ง และชาวบ้านในพื้นที่ตำบลศาลาแดง อำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์กว่า 80 นาย ช่วยกันควบคุมไฟป่าบริเวณวนอุทยานแห่งชาติเขาหลวงทั้งฝั่งจังหวัดนครสวรรค์และอุทัยธานี หลังเกิดไฟไหม้ป่าแล้วก็ลุกลามไปยังหลายจุด นายจักริดสิงห์ธนสารผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่านครสวรรค์เปิดเผยว่า ในขณะนี้ได้พบไฟไหม้ทั้งสองจังหวัดรวม 18 จุด โดยจุดที่ 1-9 อยู่ฝั่งจังหวัดอุทัยธานี และจุดที่ 10-18 อยู่ฝั่งนครสวรรค์ เบื้องต้นระดมเจ้าหน้าที่เร่งช่วยควบคุมไฟป่าทั้งสองจังหวัดแล้ว แต่เนื่องจากว่าพื้นที่เป็นภูเขาสูงชัน จึงยากต่อการเข้าไปดับไฟ ขณะเดียวกันได้ขอรับการสนับสนุนอากาศยาน เพื่อช่วยทิ้งน้ำบริเวณภูเขาสูงชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องค่ะ